สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆนะนี่เจอน้ำตกอีกแล้วนะครับอ่า น้ำตกลับๆนะในเขตอำเภอบ้านนาสารนะครับหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักนะครับจุดนี้นะครับนี่เดี๋ยวพามาทำความรู้จักนะครับน้ำตกที่นี่นะครับนี่ น้ำตกที่นี่ตั้งหมู่ห้า
ที่
ตำบลคลองปราบนะครับอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ เดี๋ยวไปสำรวจนะครับอ่าสำรวจบริเวณรอบๆนะครับอ่าพื้นที่จุดนี้และ จุดด้านบนนะครับอ่า ว่าจะพบอะไรบ้างครับน้ำตกที่นี่นะครับมีมีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับนี่ แต่ที่รู้ๆนะครับอ่า ธรรมชาติสมบูรณ์มากครับดูดิ มีตะไคร่น้ำบน ก้อนหินนะครับหินเนินนะครับหน้าผานะครับเต็มไปหมดนะครับนี่ เดี๋ยวจะเราอ่าลองขึ้นไปดูนะครับจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ไปไปรับชมกันเลยนะครับ โอ้ขึ้นมาจุดนี้บ้างนะครับนี่ขึ้นมาจุดนี้บ้างนะครับดูดิ โอ้ ตรงซอกบริเวณนี้นะน่าคิดว่าเดินไปได้นะครับนี่ อ่าเราขึ้นมาจุดตรงนี้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับนี่ จุดบริเวณนี้มันมีอ่าใกล้ๆแอ่งนะครับนี่ แอ่งที่สามารถคนไปนั่งนะครับพิง พิงอ่ากำแพงบนเขานะครับให้น้ำน้ำไหลลงมานะครับนี่ สดชื่นนะครับนี่ น้ำใสจริงๆครับ อาบแล้วไม่ดำแน่นอนครับนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนี่น้ำใสนะครับน้ำใสมากๆครับนี่ นี่น้ำธรรมชาตินะครับนี่ สวยงดงามจริงๆครับไปไปกันต่อท่านผู้ชมเราปีนขึ้นมาบนจุดนี้แล้วนะครับนี่ ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ อ่าขึ้นมาแล้วก็พบเห็นอะไรบ้างครับนี่พบเห็นช่องนะครับนี่ ช่องเพื่อที่จะให้คนอ่ามานั่งได้นะครับในตรงนี้นะครับ สวยจริงๆครับธรรมชาติครับนี่ อ่า เห็นน้ำตกแล้วเยียวยานะครับเดี๋ยวลองปีนขึ้นไปบนหน้าผาดูนะครับจะขึ้นได้ไหมครับนี่ดูดิโอ้จะขึ้นยังไงครับดูดิ เดี๋ยวลองดูนะครับจะขึ้นไปได้ไหมครับ โอ้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับข้างบนเป็นไงบ้างครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับโอ้ โอ้เห็นแล้วนะครับเห็นแล้ว โอ้เป็นลักษณะหินนะครับเป็นชั้นๆอย่างนี้เลย โอ้ จะขึ้นยังไงเนี่ย เกาะได้มือเดียวนะครับอีกมือจับโทรศัพท์อยู่ พยายาม พยายามที่จะเก็บภาพสวยๆให้ท่านผู้ชมรับชมนะครับนี่ โอ้น้ำตกบนนี้นะครับนี่โอ้ขึ้นมาแล้ว ใส่กิ๊บเลย โอ้เห็นน้ำตกเป็นเส้นเลยนะครับนี่ ไหลลงล่องนะครับนี่ ล่องหินชันนะครับ ลงแบบนี้เลยดูดิโอ้ เหมือนกับรางน้ำลงน้ำเลยดูดิโอ้ น้ำตกสวยจริงๆครับนี่ไหลลงมาพื้นที่ด้านล่างนะครับ อ่าด้านบนก็ เป็นยังไงไม่รู้นะครับ ไปยากเหลือเกินโอ้ โอ้มันมีกิ่งน้ำนะดูดิ โอ้ มันเกาะเสื้อเราแล้วครับ
Nope.
น้ำเทงแล้วไปไปกันต่อ
Go!
โอ้ จุดนี้ก็น่าเล่นนะครับน้ำโอ้ใสดีนะครับ แต่ไม่ทราบนะครับจุดนี้อ่าเป็นพื้นที่บนเขา ที่อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นหรือเปล่านะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะใช่นะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่อ่าเป็นเทือกเขาที่เดียวกันครับ แต่ฝั่งนี้มันติดเขต ของตำบลคลองปราบนะครับ โอ้ถัดจากนี้ก็มี น้ำตกต้นน้ำฝั่งโน้นอีกนะครับดูดิโอ้ ที่ตกลงมาสวยๆนะครับ นู่นเห็นไหมครับนี่ แต่ผมคิดว่าต้นน้ำฝั่งโน้นจะมีน้ำตกสวยๆอีกนะครับนี่เพราะมันจะมีอ่าไต่ระดับความสูง อ่าของยอดเขานะครับ ค่อนข้างสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ อาจจะได้เห็นน้ำตกสูงๆสวยๆนะครับ บริเวณจุดต้นน้ำนะครับ โอ้เดินขึ้นมาแล้วครับเดินลัดเลาะมานะครับนี่ โอ้ขึ้นมาแล้วนะครับ หินโคตรเยอะเลยครับ ดูดิ ข้างบนก็ถือว่าเป็นน้ำตกอ่าไม่ได้ใหญ่แล้วนะครับนี่ อ่าที่เราเห็นนะครับเราไม่ทราบนะครับ น้ำตกจุดไหนลงมารวมแห่งเดียวหรือเปล่าครับนี่มันจะมากกว่านี้นะครับน้ำตก โอ้น้ำตกชุดนั้น ไหลลงมาสวยดีนะ แต่จะเข้ายังไงเนี่ยมีไม้มาขวางนะครับ อ่าเข้าไปได้นะแต่ลำบากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ชั้นที่สามก็ว่าได้นะครับ น้ำตกสวยดีนะครับดูดิ มันไหลรวมมาที่เดียวเลย มันไม่ได้แบบ แหวก กว้างนะครับน้ำตกจุดนี้นะครับนี่มันจะมารวมที่เดียวกัน ตกลงมานะครับ ก็สวยดีนะครับ พอแล้วครับขึ้นมาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลงกลับไปทางเดิมกันนะครับ โอ้น้ำตกไหลลงสู่ด้านล่างนะครับ เอาเอาขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ทำไงเนี่ยโอ้โห จะลงได้ไหมเนี่ยโอ้ โห ค่อยๆไต่ไปนะครับนี่ ถ้าเราลงไปเร็วๆนะอันตรายนะครับอาจจะลื่นนะครับ จริงๆอ่ะลงลงไม่ยากแต่แต่ว่าที่ยากคือมีตะไคร่น้ำนะครับมันทำให้ลื่นครับ ต้องค่อยๆลงไปนะครับ ตกชันแค่ไหนดูดิ น้ำตกชันแค่ไหนดูดิ ดูด้านหลังสิดิ ชันมากครับดูดิ ถึงว่า น้ำตกจุดนี้มันตกลงมาที่สูงเพราะมันเป็นหน้าผานะตกลงมาที่สูงนะครับน้ำตกมันก็เลยทำให้อ่ามีมุมมองที่สวยนะครับตกลงมานะครับ
Wow.
ครับมุมตรงนี้สวยดีครับ เป็นวิวหลักล้านได้เลยครับ ตอนนี้ลงมาพื้นที่ด้านล่างแล้วนะครับเดี๋ยวมาสำรวจพื้นที่ด้านล่างกัน ไปไปกันเลยท่านผู้ชมครับนี่พบเห็นต้นมะละกอที่บริเวณใกล้ๆกับน้ำตกนะครับที่เรานำเสนอนะครับนี่ใช่มะละกอไหมครับนี่ใบอ้วนมากครับนี่ดู มะละกอป่านะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ อ่า ไม่น่าจะเป็นมะละกอที่มนุษย์อ่ากินแล้วก็โยนลงมานะครับ เพราะลักษณะมะละกอเราไม่สามารถบอกได้นะครับเป็นมะละกอพันธุ์อะไรครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับมะละกอป่านะครับ บริเวณจุดนี้พบเห็นดอกชบาด้วยนะครับอ่าอยู่บริเวณใกล้ๆกับน้ำตกนะครับ ดอกชบานะครับอ่าเกิดจาก ธรรมชาตินะครับนี่ เคยเห็นไหมครับนี่ต้นชบาอยู่ตรงที่น้ำตกนะครับ น้ำตกที่นี่แปลกอย่างนะครับนี่มีต้นชบาด้วยนะครับ ต้น